ง่อย ง่อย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  ง่อยง่อยไอ้ง่อย ง่อยง่อยง่อย ง่อย ง่อยง่อย ง่อย ไอ้ง่อยง่อย ง่อยไอ้ง่อย ง่อยง่อย ง่อยง่อย พ่อไป ช่วยซื้ออันนี้ให้หนูหน่อยนะสามร้อยสามร้อยสามสิบ
อันไหน ไหน
เนี่ยสามร้อยสามสิบ
โอ้โหเปลืองตังค์อีกแล้วนะ ตกลงอันไหนเอาเอาให้เลือกอย่างเดียวเอาอันไหนถ้าให้เลือกหนึ่งอย่าง
เป้เด็กนก
ไหนนะ
เนี่ยเป้เด็ก
อ๋อเป้เด็กนกเหรอกี่บาทนะ
สามร้อยสามสิบ
โอเคอย่างเดียวนะเดี๋ยวปลายปีนะถ้าสอบได้ที่หนึ่งโอเคโอเคถ้าได้ที่สองก็อดนะจ๊ะอ่าโอเค
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่านครับในนามของ
เหมือนฝันเคยฝันแปลกๆอะนะ
ฝันว่า
ฝันว่าหนูสอบได้ที่หนึ่ง
สายการบินนกแอร์และลูกเรือผมมีความยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารบนเครื่องนกแอร์
จริง <laughs> ฝันเมื่อไหร่
ไม่หนูจำไม่ได้
โบอิงเจ็ดสามเจ็ดสี่
เคย
แล้ว
มาตรฐานสู่กรุงเทพดอนเมืองนะครับ
ฝันเหรอ เหรอ
ขณะนี้เราบินที่ความสูง สามหมื่นห้าพัน ฟุตนะครับบินตรงเข้าสู่กรุงเทพ จะถึงภายในเวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีนะครับ
แล้วเคยฝันว่าอะไรบ้างอะ
ดอนเมืองเวลา สิบนาฬิกาสิบห้า นาที
เคยฝันว่าอะไรบ้างครับ
ครับ ระหว่างเส้นทางช่วงลดระดับลงสู่กรุงเทพจะมีเมฆมากนะ
เคยฝันว่าหนูสอบได้ที่หนึ่ง
แล้วเคยฝันสอบได้ที่สามสิบแปดป่ะ
ครับ แนะนำท่านผู้โดยสารรักษาที่นั่งขณะอยู่ที่เพื่อความปลอดภัย
<laughs> อยากไหม ฮะ
กรุงเทพ สภาพอากาศมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิที่ดอนเมือง ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส หรือ แปดสิบสี่ องศาฟาเรนไฮต์ครับ ขอให้ผู้โดยสารคงจะได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทางนะครับขอบคุณครับ
ป๊าขนาดหนูลืมตามมาตอนกลางคืนอ่ะหนูรู้สึกตอนหนูที่หนูนอนอ่ะ ที่บ้านอ่ะที่บ้านพี่ฟ้ากับพี่ฝนเวลาหนูนอนตาลืมมาตาคนคืนแล้วมันหนูก็หลับไปอ่ะแล้วก็พอหนู
อ่ะ ทำไม
ตื่น
Morning, ladies and gentlemen, your captain
ได้ไหมแล้วทำไมหนูตื่นมาแต่เช้าอ่ะ
on behalf of my crew and NokAir to welcome you on
<laughs> ตื่นเช้า
ตื่นเช้าจะลืมมาตามาตอนกลางคืนอ่ะ
board. We are now cruising at twenty-five thousand
เอ้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
feet over Bangkok, Thailand,
ไม่รู้หนูเลยไม่ยอมนอนเลย
flying direct to Bangkok. And we expect to arrive within thirty-five minutes. Expect time fifteen minutes past
เย็น ปะ
เย็นเลยหนาวจังเลยเนี่ย
ten A M Weather during descent to Bangkok will be cloudy, so I suggest you keep your seatbelt fastened in your seat.
ไอ
Bangkok weather is with partly cloudy sky. Temperature in Bangkok right now is twenty-nine degrees Celsius,
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
four degrees Fahrenheit. Hope that you are comfortable and uh, wish you a pleasant flight.
อีกแล้ว
Thank you.
เป็นโรคอะไรที่ต้องไปหาหมอแล้วเดี๋ยวก็ร้องไห้ร้องไห้ <laughs> นึกเป็นโรคอะไร <laughs> ไปหาหมอ เดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ร้อง นี่ไงเด็กนี่ไงเด็กเพิ่งเกิดมาเด็กทารกเลยอ่ะแวแวแว เออใช่ไหม เป็นไรจะกระตุกเหรอ
โอ้ยสอบได้ที่หนึ่งไม่ได้อ่ะ
นะ เอาที่สองก็ได้หยวนหยวน
อยากสอบได้ที่
สามสิบแปด
หนึ่ง แต่หนูอยากสอบได้ที่หนึ่ง
ฮะ
แต่หนูอยากสอบได้ที่หนึ่ง
ก็ต้องขยันนะนะเกือบแล้ว เกือบแล้ว น้องเขามองใหญ่เลย
เอ๊ะ ไอ
น้องเขาด้วยพี่ชินชินร้องไห้
เราถ่ายอยู่ด้วยแค่ ขอถ่ายอยู่ด้วย ขอถ่ายอยู่ด้วยขอถ่ายอยู่